ประชาธิปัตย์ทำการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคใหม่ การเชิญชวนนี้เป็นการเปิดโอกาสให้สาธารณชนได้รับข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญและผู้นำที่มีชื่อเสียงในการประชุมครั้งนี้ อภิสิทธิ์ เวชชาชีวะในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ได้นำทีมเข้าสักการะพระแม่ธรณีและประชุมเพื่อวางแผนการทำงานของพรรคก่อนจะเชิญผู้เชี่ยวชาญ 3 ท่านในวันที่ 28 ตุลาคมเพื่อหารือเกี่ยวกับทิศทางประเทศนายอภิสิทธิ์ยอมรับว่าเป็นการประชุมในระยะเวลาที่จำกัด แต่ที่น่าสนใจคือการเลือกผู้เชี่ยวชาญ 3 ท่านนี้ซึ่งประกอบไปด้วยนายสุวิทย์ เมษินทรีย์อดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายบรรยง พงษ์พานิช ประธานกรรมการบริหารกลุ่มธุรกิจการเงิน และนางสาวจรีพร จารุกรรองประธานกรรมการบริษัท WHA Corporation จำกัด นายอภิสิทธิ์กล่าวว่าทั้ง3ท่านตอบรับแล้วและผมเชื่อว่าพวกเขาจะมีข้อมูลหลายอย่างที่จะมาแบ่งปันความรู้และประสบการณ์กับพรรคในวันนั้นซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาพรรคและประเทศ นายอภิสิทธิ์ยังระบุว่าการเชิญชวนนี้มีวัตถุประสงค์2ประการคือ 1. การเผยแพร่ภารกิจสำคัญของพรรคให้สังคมได้รับทราบซึ่งเกี่ยวข้องกับปัญหาของประเทศและชาติอย่างที่นายอภิสิทธิ์กล่าวว่าปัจจุบันเราได้ยินพรรคการเมืองพูดถึงภาพใหญ่ของประเทศน้อยมาก 2. การแสดงให้เห็นว่านักการเมืองสามารถฟังความคิดเห็นของคนอื่นและไม่จำเป็นต้องแสดงวิสัยทัศน์ของตนเองอย่างเดียว ดังนั้นการเชิญผู้เชี่ยวชาญนี้จึงเป็นการเปิดโอกาสให้สาธารณชนได้รับข้อมูลและความคิดเห็นจากผู้ที่มีประสบการณ์และความรู้ด้านการเมือง แต่ที่น่าสนใจคือการเลือกผู้เชี่ยวชาญที่มีความสัมพันธ์กับรัฐบาลก่อนหน้าจะเป็นการเปิดโอกาสให้สาธารณชนได้รับข้อมูลที่เป็นจริงหรือไม่หรือมีเพียงการสะท้อนภาพลักษณ์ที่ดีกับพรรคการเมืองอย่างไรก็ตามการเชิญชวนนี้เป็นการเปิดโอกาสให้สาธารณชนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศ และเป็นการเผยแพร่ข้อมูลที่อาจจะช่วยให้สังคมได้รับรู้ถึงภารกิจสำคัญของพรรคและประเทศ